ครับนี่เป็นห้องน้ำครับเมื่อกี้มีคนใช้อยู่ตอนนี้ไม่มีคนแล้วก็เข้ามาได้เป็นห้องน้ำหญิงนะฮะ นี่คือ ที่คุณโซดาอยากจะ โชว์มากเลย
อ๋อครับ
โอ้แสงเหลือเฟือเลยนะแสง
ก็ห้องนี้จะได้แสงธรรมชาตินะครับตอนกลางวันครับ
โอ้เยี่ยมมาก ห้องน้ำจริงแล้ว keyword ของห้องน้ำคือความแห้งนะ
ครับ
ความแห้งแล้วอากาศที่ไม่ชื้น
ครับ
นะฮะ ความแห้งก็ได้มาจากแสงอากาศที่ไม่ชื้นเนี่ยก็มีพัดลมระบายอากาศ
ครับ
นะครับแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ย ต้องทำใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าของเดิมเป็นพื้นไม้นะฮะ
ของเดิมจะเป็นกระเบื้องยางครับ
กระเบื้องยาง
แล้วบังเอิญผมเลาะดูครับ ก็เลยเฮ้ยมันเป็นข้างล่างเป็นพื้นไม้ก็เลย
พื้นไม้ ครับ ก็เล
ขัดหมดเลยครับขัดเอากาวออกครับ
ยโชว์เอาพื้นไม้เดิมนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นซิงค์นะครับ
ครับ
น่ารักมากเลยซิงค์นี่ก็ ส่วนขาตั้งซิงค์นี่ก็คือโต๊ะร้านกาแฟ
เก้าอี้ครับเก้าอี้ร้านกาแฟครับ
<laughs>
ครับ
นะที่มีเห็นทั่วไปถูกๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่มา ก็เยี่ยมมากนะผมว่านะฮะ
ก็
นี่เป็นซิงค์สังกะสีธรรมดา
ใช่ครับไปให้เขาม้วนให้ครับ
ร้านทำรางน้ำ
ร้านแถวนี้เลยครับ
เนี่ยนะ
ร้านใช่ครับ
โอ้โหนี่ก็นี่ฮะกระจกนี่ก็
ทำเองหมดเลยครับ
ทำเองหมดเลยนะปรับได้นะครับเนี่ย
ครับ ครับ
โหเจ๋งมากเลย นี่เป็นห้องน้ำนะฮะแยก นี่คือส่วน ล้างหน้า
ครับ
นะคือนี่อาบน้ำล้างตัวก็มีทุกอย่างพร้อมหมดมี shower มีน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับ
ครับ
ยกพื้นสูงเพื่อให้ท่อนี่สามารถเดินได้นะครับสามารถเดิ
จริงๆแล้วมันเป็นตำแหน่ง
นได้
ที่เขาเทปูนไว้ของเดิมครับเราไม่สามารถสกัดออกได้เลยครับก็เลย
อ๋อ
คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่เป็นห้องส่วนเปียกแล้วก็ เรามีระยะในการวางท่อแบบที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ครับด้วยครับ
พอ slope จะได้มีเพื่อท่อเนี่ยฮะ
ใช่ครับแล้วเราสโลปไปด้านหลังครับ
คือเพื่อจะไม่ต้องสกัดพื้นเดิมไงอันนี้ก็วางไว้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาแล้วข้อดีของอาคารในยุคนี้ที่ผมชอบจริงนะ
ครับ ครับ
เห็นว่าเพดานสูงมากเลย
ครับ
3 เมตรกว่าเลยเนี่ย
ใช่ครับ
3 เมตรกว่า
ประมาณ 3.50 เมตรครับ
3 เมตร 50เนี่ยว่า
ครับ
ทางคุณโซดาก็ไม่ต้องตีฝ้าเลยปล่อยให้อาคารเนี่ยเขา ceiling เขาสูงเป็นจนติดตรงมาข้างบนเลยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สวยมากนะผมว่านะ anti-climax มากเลยเข้ามาสุกว้าวเลยเนี่ย
ครับ
เจ๋งมากเลย ครับผู้ชมครับนี่เป็นอีกห้องนึงครับที่ผมก็เชื่อมันมีเสน่ห์ครับเพราะว่า ห้องเนี่ยจะมีรูปทรงประหลาดนิดนึงเพราะอยู่ตรงหัวมุมตึกพอดี
ครับ
ก็จะไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ
ตึกจะเป็นรูปพัดเนี่ยเป็นครึ่งวงกลมครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นหักๆนะฮะแต่ก็มีการแก้ปัญหาที่น่าทึ่งมากเลย แสงก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะฮะแสงสำคัญมากนะครับแล้วก็ข้างหลังผมนี่ก็ที่ไม่ได้ใช้อะไรก็ถูกดัดแปลงให้เป็นที่ นั่งพักอีก
ครับ
มีหมอนสามเหลี่ยม แล้วที่น่าสนใจคือพวกรูปเนี่ยที่ประดับส่วนใหญ่เนี่ยก็ล้วนแต่เรื่องเกี่ยวกับจักรยานนั่นเลย
ใช่ครับ
จงใจเลยใช่ไหมครับว่าให้เล่นจักรยาน
ใช่ครับตั้งใจครับ
ก็สำหรับนักเดินทางท่องโลกเนี่ยที่แบกเป้นะครับหรือคนที่ชอบชีวิตที่อิสระนะฮะเขาก็ชอบอย่างนี้แหละง่ายๆ
ครับ
ก็ไม่ซับซ้อนอะไรเพราะส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ข้างนอกห้องเป็นหลัก อยู่ข้างล่างนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
พูดคุยกันพบปะเพื่อนใหม่กัน
ครับ
ขี่จักรยาน
ครับ
แล้วกิจกรรมจักรยานจะเริ่มขี่ตอนกี่โมงเนี่ย
จะแนะนำให้ตั้งแต่5 โมงเย็นครับรถน้อยแล้วก็ไม่ร้อนครับ
5 โมงเย็น มีจักรยานให้แขกกี่คันฮะที่นี่
มี14คันครับ
14 คัน
ครับ
ก็คนใช้กันเยอะเลย
ก็ ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่จะใช้จะยืมไปนู่นไปนี่บางคนขับไปถึงสุขุมวิทเลยครับ
โอ้โหขี่จักรยานนี่นะ
<laughs> ครับ
โอ้โห
บางคนก็ ขับแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วเอามาคืนครับเขาบอกว่าเขาไม่ไหว
ร้อน
ร้อนครับ
แต่เราต้องมีไกด์เขาไหม
แล้วแต่ครับ
ถ้าเขา request มีไกด์ให้
ใช่ครับ
น่าสนใจนะก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งนะ
ครับ
การชื่นชมความงามของ กรุงเทพในอดีตเฉพาะเมืองเก่านะฮะย่านเมืองเก่าย่าน เขาเรียกท่าช้างวังหลวงนะฮะท่าเตียน
ครับ
ท่ามหาราชพวกนี้เป็นเมืองสวยนะผมอยากให้ท่านผู้ชมลองถ้ามีเวลาว่างนะฮะ สัก 3-4 ทุ่มนะลองขับรถเข้ามาดูในเขตย่าน เมืองเก่าดูแล้วไปดูความงามของ สถาปัตยกรรมที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้นะครับผมเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจจริงๆเลย
ครับ
สวยมากห้องนี้ก็น่านอนนะครับน่าพัก ครับนี่บริเวณจริงๆแล้วบริเวณนี้คือบริเวณโถงจ่ายเลยที่แยกไปตามฟังก์ชันต่างๆห้องพักห้องน้ำต่างๆนะฮะก็แต่ผมชอบที่เป็นพิเศษเลยนะฮะ อันนี้คือ ลิฟต์ขนทอง
ใช่ครับ
สมัยก่อนพวกนี้เป็นโรงงานทำทอง
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณโซดายังเก็บไว้นะครับ
เก็บไว้ครับ
แต่ผมว่ามีเสน่ห์นะทุกวันนี้ก็ถูกใช้ให้เป็นที่ขนพวก
กระเป๋าครับ
กระเป๋าของบรรดาผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นดูกันครับ
กระเป๋าเดินทางครับ ครับ
ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง คราวนี้เราขึ้นมาชั้น3นะฮะชั้น3ก็เป็นห้องอีก เราไปดูอีก2สไตล์นะครับ ก็ข้างบนก็เป็นโถงเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าชั้น2ละ
ครับ
นะฮะก็ เดี๋ยวเราเข้าดูห้องนี้กันนะครับ ครับห้องนี้ก็เป็นห้องซึ่งคล้ายๆกับข้างล่างแต่ว่าพิเศษคือเป็นห้อง
ครับ
Family
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นอนนี้
ลูกครับ
สาม
สามท่านครับ
เตียงนะฮะก็มี
ครับ
ภาพของจักรยานเหมือนเดิมนะครับ ก็จริงๆเสน่ห์ของที่นี่ก็คือแสงฮะแสงยังเหลือเฟือเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ก็แต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย ได้เห็นแนวทางของการพัฒนาเป็นโฮสเทลคือ เจ้าของพยายามให้คนมาอยู่ข้างล่าง ไปนั่งสังสรรค์อยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
คือชีวิตแต่ว่าในห้องนี้จะไม่ค่อยมีทีวีไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นสีสันเท่าไหร่มาเพื่อนอนอย่างเดียว
ครับ
แล้วคนนักเดินทางเนี่ยเขาก็นิยมที่จะใช้ชีวิตข้างล่างมากกว่า
ใช่ครับ
เวลานอนค่อยขึ้นมาข้างบน
ครับ
พวกอินเทอร์เน็ตก็อยู่ข้างล่างหมด
ครับ
นะฮะก็โอเคครับ ก็มีภาพเขียน นี่ใครเขียนนะเนี่ย
ผมทำเองหมดเลยครับ <chuckles> ครับทุกอย่างกราฟิกทุกอย่างครับ
อ๋อคุณตุลาทำเอง โอ้โห โอ้เยี่ยมมากเลย อยากจะสะท้อนถึงอะไรครับในรูปนี้
จะเป็นคอนเซปต์เดียวกับ รูปด้านล่างจะเป็นคนไทยสมัย รัชกาลที่5ที่ยัง
อ่า
ไว้ทรงผม
อ่า
แบบโบราณอยู่ครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนที่โกนผมก็ใส่กราฟิกเป็น ที่จริงเป็นจดหมายเหตุสมัยโบราณนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับใส่เข้าไปใน ส่วนที่โดนโกนนะครับ
อืม
ครับ
นี่รูปปลาเหมือนกันปลา
ใช่ครับปลาตะเพียนครับ
ตะเพียนนะปลาตะเพียนนี่คนโบราณถือว่ามีความมั่งคั่งนะ
ครับ ครับ
ความเจริญรุ่งเรืองนะฮะก็ขนาดเด็กๆยังให้ดูปลาตะเพียนเลย
อืม
แขวนปลาตะเพียน
<chuckles>
ที่ส่วนใหญ่เขาเมื่อก่อนเด็กเนี่ยเขาจะที่อยุธยาจะขายเยอะอันนี้ก็เป็นพวกจดหมายเหตุใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกก็สวยดีครับ ครับนี่เป็นห้องสุดท้ายที่จะมาดูวันนี้คือห้องที่4นะฮะเป็นแบบ dorm
ครับ
dorm นี่คือ เป็นห้องที่ยอดนิยมสำหรับนักเดินทางเลยมีทั้งหมด6เตียง
ครับ
เป็นเตียง2ชั้น
ครับ
แล้วต่างคนต่างมาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะมารู้จักกันที่นี่
อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันครับ
อืม ไปขี่จักรยานด้วยกัน
ครับ <chuckles>
ว้าวแล้วของพวก paper ก็วางไว้ที่นี่ป่ะ
ก็บางส่วนก็จะฝากไว้ข้างล่าง
เอามีห้องมีที่เก็บให้เขานะ
ครับ มีครับแล้วก็จะเอาเฉพาะที่ใช้จำเป็นขึ้นมา
เห็นแล้วอยากนอนเลยเนี่ย
<chuckles>
แต่อย่างหนึ่งที่เรา มันดูเหมือนจะไปที่คับแคบจริงๆไม่ใช่นะพอมีเพื่อนมันจะสนุกมากเลย
ครับ
มีการพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นการสอนให้เราให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ
ครับ
เพราะมันอยู่ด้วยกันทั้ง6คนเนี่ย
ใช่ครับ
เราทำอะไรก็ต้องนึกถึงคนอื่นเขา ก็ ถือว่าครบถ้วนนะฮะ ครับก็เนี่ยคือความฝันของคุณโซดานะฮะแต่ก็เดินตามความฝันครับฮะก็ ท่านผู้ชมก็ลองเอาแนวคิดของคุณโซดาไปใช้ดูนะครับไปปรับปรุงบ้านทั้งแหละนะครับเอาไอเดียพวกนี้ นะครับ ที่ผมชอบนี่คือ1เป็นอาคารเก่า2ถูกทิ้งร้างนะฮะ3ก็ เราให้ชีวิตใหม่กับเขาให้กิจกรรมใหม่กับเขา
ครับ
ท่านผู้ชมครับผมเจอสุภาพสตรีจากอัมสเตอร์ดัมโดยบังเอิญนะครับคุณเคลลี่คุณเรื่องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ You have to do like that to me. สวัสดีค่ะ <laughs> Yeah.
สวัสดีค่ะ
So how you doing?
<laughs> I'm good. How are you?
This is the first time in Bangkok.
Yes, it's the first time I'm here.
Yeah. เคลลี่เขามาจากที่อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่มาที่เมืองไทย And how do you find about Bangkok?
I really enjoy it so far. It's a big city and there is so much to do.
Yeah. Bigger than Amsterdam?
Sorry?
It's much bigger than Amsterdam.
Much bigger than Amsterdam, and there is a lot to do. The people are so friendly and the food is great.
เขาบอกว่าชอบที่นี่ฮะอาหารก็ดีแล้วก็คนก็เป็นมิตรนะครับ You like to ride a bicycle?
Yes, I do. I am from the Netherlands, and in Holland it's very normal to ride a bicycle everywhere.
Yeah.
So I really enjoy doing that here.
อัมสเตอร์ดัมนี่เป็นเมืองที่เขามีความคลั่งไคล้กับการขี่จักรยานนะผมเพิ่งกลับจากอัมสเตอร์ดัมมา มีจักรยานตั้ง 3-4 ล้านคันนะครับ And how do you find riding bicycle around the old city? It's good?
It's good, maybe a bit more dangerous because we don't have the special bicycle lanes that we have in Holland. But it's very a good way to get around because everything here is at a close distance.
เขาบอกว่าเขาก็ขี่รถในเมืองเก่าเราเนี่ยฮะในแถบย่านนี้นะครับเขาก็พบว่า มันก็สนุกสนานและสวยงามแต่ว่าค่อนข้างจะอันตรายนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มี bike lane ครับคุณเคลลี่นี่เขาสมัครมาเป็น volunteer นะฮะช่วยงานที่นี่ด้วยแล้วก็ พักอยู่นี่ด้วยนะครับ
Yes, I'm working here as a volunteer for 1 month,
Yeah.
and I'm working behind the reception in the morning. So I help with informing the guests and doing checkouts, breakfast.
Yeah.
So far, it's really fun, and you get to meet a lot of new people.
Okay. So far you happy?
Yes, I'm very happy.
โอเคครับเขาบอกว่าเขาก็เข้ามาช่วยที่นี่นะครับแล้วก็ดูแลก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจนะเพราะว่า ก็มีคนหนุ่มสาวทั่วโลกอะฮะก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยมาทำงานที่นี่บ้างมาช่วยหน้า front บ้างครับ Thank you for your
You're welcome. Thank you.
yeah.
ท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณ คุณโซดามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมคุณเคลลี่และก็คุณเพชรคุณโซดาเนี่ย จะขี่จักรยานกันเพราะมาที่นี่เนี่ยไม่ขี่จักรยานไม่ได้แล้วครับ ก็ ที่นี่มีครบนะฮะมีทั้งเอกลักษณ์อัตลักษณ์ แล้วก็ ความสวยงามของการมีชีวิตนะครับ เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตแฟนๆเนี่ยไปเที่ยวชมเมืองเก่ากัน
ครับ
ให้ได้ไปเที่ยวกันนะครับ โอกาสหน้าจะพบใหม่ครับ วันนี้เราขออนุญาตก่อนเชิญเลยครับ
ครับ